สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับอีกหนึ่งคลิปยังอยู่ใน วันเกิดของน้องพลอยน้องเพชรนะครับสำหรับวันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหลายคนก็คงอาจจะ ไม่เห็นนะครับบอสบอยนะครับซึ่งบอสบอยติดภารกิจนะครับนั่นก็คือวงหมอลำใจเกินร้อยนะครับยังมีงานยังต้องทำการแสดงนะครับดังนั้นในช่วงของวันคล้ายวันเกิดปีนี้ก็ไม่ได้เห็นบอสบอยนะครับอยู่กับน้องพลอยน้องเพชรแต่ก็ยังมีคุณแม่นะครับแม่แอนที่อยู่กับลูกสาวนะครับซึ่งวันนี้ก็พาลูกสาวนะครับไป มอบทุนหลังจากที่มอบทุนนะครับก็ทั้งเป่าเค้กในช่วงเย็นนะครับหลังจากที่เป่าเค้ก Happy Birthday เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ call นะครับได้โทรหาพ่อบอยบอกเลยว่าบรรยากาศน่ารักนะครับก็ แอดมินชื่อว่าบอสบอยก็คงคิดถึงลูกสาวนะครับที่ปีนี้นะครับไม่ได้อยู่ ร้องเพลง Happy Birthday ให้กับลูกสาวนะครับ
วันนี้หนูไปไหนมาบอกพ่อสิ หนูไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
หนูไปไหนบ้างไปหาพี่ๆเหรอไปแจกขนมเหรอลูก
ได้ไปแจกขนมพี่ครับ
โอ้ไปแจกขนมพี่
อืม หนูไป
เราจะกินนมเมื่อกี้
แล้ว
เราจะหม่ำหม่ำด้วย
อืมแล้วหนูไปกินข้าวกับพี่ๆด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าหนูจะกินข้าวกับพี่ๆด้วย
กินเยอะไหม
หนู
เยอะอ้วน
กินเยอะเลยนะพ่อกินเยอะจนอ้วกเลย
หนู หนูอยากไปโรงเรียนไหม
พี่จะว่า
อืม
หนูอยากไปโรงเรียนไหมลูก
อยากไปไหม
ไม่ไป
อ้าวทำไม
เออ
อยากไปเดินโดนฉันอยากกลับบ้าน
อืม
เอา
ไม่มีเอ็นโอลดี
เกี่ยวอะไรกับแอนอดี
ไหนไหนแอนอรดีอยู่ไหนแอนอรดีอยู่ไหน
แอนอดี แอนอดีก็อยู่บ้านไงแต่ถ้าหนูไปโรงเรียนไปตอนเช้าแล้วกลับมาตอนเย็นก็เจอกันอยู่ดี
Happy birthday
อ่ะแฮร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อย Happy Birthday
แล้วก็ Happy birthday to me นะ
Happy Birthday
ดีก่อน
Happy
เดี๋ยวอย่าขี้โกง
ร้องให้พ่อเดี๋ยวพ่อไม่ซื้อขนมไปให้นะถ้าหนูไม่ร้องอ่ะร้องเลยร้องเลย
พ่อ พ่อมีเค้กไหม
มีครับ
พ่อมีลูกโป่งไหม
มีจะเอาไหมล่ะน้องน้องพลอยเอาไหม
เอาไหมพ่อเอาไหม
ถ้าชอบจริงๆมันจะใหญ่จะเป็นกลัว
โอ้ยยายแตนกลัว
อ๋อถ้าเป็นลูกโป่งเนี่ยแสนกลัวเหรอ
อ๋อ
งั้นเอาอะไรดี
เอาจักรยานไหม โอเคร้องเพลงให้พ่อฟังก่อน
เอาค่ะ เอาร้องก่อนร้องก่อนให้พ่อฟัง
อ่าร้องร้อง
กินพิซซ่าอยู่
อืมกินขนมอยู่
Happy Birthday เหมือนที่หนูร้องให้แม่ฟังอะ
เราอยู่โต๊ะไง
ใช่
อืม
เอาร้องให้พ่อฟังก่อนแต่ตอนนั้นพ่อไม่ได้ฟังไง
เป็นที่
To me Happy birthday to me
ร้อง
Happy ร้องให้ดี
โอ้ ย น้อง
ร้องให้ดีพ่อ
น้องน้องเพชรไปไหนน้องเพชรไปไหน
เป็นอาบน้ำอยู่กับเจ๊แตน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะด้วยสิ พรุ่งนี้ย่าก็จะมาค่ะ
โอ้ ปวิตรโอนเงินเข้าบัญชีอยู่10,000 บาทบอกว่าให้
จริงเหรอ
อืม ก็เลยบอกว่าอยู่มากับมากินข้าวเอ้าเขาว่ามันสิมาวันที่14
ไม่บอกว่าพรุ่งนี้ว่าจะให้น้องมัดมาส่ง
อืมเอาร้องร้องร้องเพลงให้พ่อฟังนะเอาโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
พ่ อฟังก่อนเมื่อกี้พ่อไม่ได้ยิน
Happy Birthday
Day to me.
เออ
เอ อสุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
ค่ะ
สุขสันต์ไหนไหนเค้กสวยไหมไหนพ่อขอดูหน่อยสิ
ไหนไหน ไหนเอาเค้กให้พ่อดูสิ
โอ้โหสวยมากเลยเดี๋ยววันที่สิบเดี๋ยววันที่14พ่อซื้อเค้กไปอันใหญ่ๆเลยนะ
หอมเลย อะไรใหญ่เหรอ
ใช่อันใหญ่เลย
หนูอยากได้รูปหนูอยากได้รูปอะไรบอกพ่อสิ
ใจลูกฟองแตกๆเลยนะ
อ๋อ อืมลูกโป่งแม่ซื้อให้แล้วแต่ว่าหนูอยากได้เค้กรูปอะไร
อยากได้เค้กได้
อันเนี้ยอันพ่อ จะโอนจ่ายแกเองนะแม่ค่ากับข้าววันเนี้ย
เลยอะ
food support เนี่ย
อ๋อค่ะ
ค่าก๋วยเตี๋ยว
ได้ได้
แสดงว่ามือว่านเนี่ยอาจจ่ายติเพราะว่าเขาให้แกคิดเงินมาแกคิดเฉพาะของวันนี้
มันคนละส่วนกันคนละวัน
อ๋ออันนั้นเขาจ่ายเองบอก
มาวินเข้าโรงพยาบาลอ่ะ เอ้า
พี่มาเป็นคู่วันที่มาเป็น
พี่วินเป็นไรลูก หรอ
อืม
พี่เปิดเสียงค่ะ
อ๋อมาอยู่ทำไมไม่มา Happy Birthday พี่มาวินไม่สบาย
เดน่ะ
ตินอ่ะ
เอาร้องร้องร้องใหม่สิลูกแฮป
แอปใหม่ก่อนดิ
อย่าเพิ่งเปิดได้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่จุดให้แต่ว่าอ่ะแม่จุดให้แล้วร้องนะ
นะแป๊บนะป้า
อ่ะร้อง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 
ไม่จ่ายก็กี่ว่าจ่า
อ่าอ่ะร้องร้องร้องด้วยนะร้องด้วยนะ อืม
กินขนม ขนม
จะร้องอีกรอบอ่ะจะร้องอีกรอบอ่ะร้องสิ
Happy birthday to you.
To me to you เอ เอ
เอากอดกันกอดกันรักกันคราวนี้รักกันลูก โอ้โหกอดกันหนูหนู
แอดมินนะครับเชื่อว่าบอสบอยก็คงที่อยากจะอยู่ Happy Birthday กับลูกสาวนะครับแต่ด้วยงานด้วยหน้าที่นะครับที่ต้องทำดังนั้นก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าคนที่เป็น พ่อหรือเป็นแม่นะครับอย่างวันพิเศษแบบนี้นะครับก็อยากที่จะอยู่ด้วยนะครับแต่มันติดภารกิจจริงๆนะครับดังนั้นก็ส่งกำลังแรงใจนะครับแฟนคลับนะครับ Happy Birthday น้องพลอยน้องเพชรไปกับบอสบอยแล้วก็ซอแอนแล้วก็คุณยายนะครับทุกๆคนแฟนคลับนะครับ